โอ้โห คุณผู้ชมครับ เอาละสิครับ ฟ้าลิขิตด่วนกับตาลปัตรครับ สาวไทยของเราจะได้ไปชิงแชมป์โลก ยู สิบเจ็ด ปีครับ มาคุยกันวันนี้ผมชวนคุณนิกธีร์ธวัชมาด้วย <laughs>
สวัสดีครับคุณแชมป์ครับคุณผู้ชมครับผม
สวัสดีครับ กับตาลปัตรพิฆาตเปล่า
เออ
โอ้โห
โอ้โหเรียกได้ว่า
คือต้องสรุป สรุป สรุปสถานการณ์ก่อน หลายคนตาม เอ่อ วอลเลย์บอลหญิง ยู สิบหก แล้วแอบแบบละเหี่ยใจ ถูกไหม เพราะว่าสุดท้ายเราต้องมาดิ้นรนชิงอันดับที่ ห้าถึงแปด คือปีนี้มันก็ดีอย่างตรงที่ว่าจีนเป็นแชมป์เก่า และจีนก็เข้า เข้าถึงรอบที่มัน มัน มันชัดเจนว่ายังไงจีนก็ต้องไปเล่นทีป้องกันแชมป์อยู่แล้ว
อืม โควต้ากันหล่นมาที่ห้าอืม
โควต้ามันก็เลย เอออันดับที่ห้า ซึ่งโควต้ามันหล่นอันดับที่ห้าปุ๊บเนี่ย เราก็คิดว่า เฮ้ย
ฟ้าเปิด
เรา ฟ้าเปิดสู้ไชนีสไทเปไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาชิงกับอย่าง อย่างฟิลิปปินส์เอา แต่ว่า
อืม
ล่าสุดเกมวันที่แปด เจอกับฟิลิปปินส์ โอ้โห สู้ไม่ได้ต้านไม่ไหว แพ้ไป สามต่อหนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง แพ้ สามหนึ่ง หลายคนเศร้าใจ เพราะบอกว่า โอ้ หลายคนบอกว่าเราอดไปชิงแชมป์โลกหรือเปล่า แต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับคุณผู้ชม เพราะว่าสถานการณ์พลิกผันกับตาลปัตรไทยได้ไปชิงแชมป์โลก เดี๋ยวจะให้คุณนิกเล่าแจ้งแถลงไขว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ทำให้เราจบในอันดับที่
หก
หกของ standing ในใน ยู สิบหก ปีชิงแชมป์โลกปีนี้ ซึ่งเอาจริงๆคือไม่เพียงพอต่อการได้ตั๋ว ไปเล่นใน ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบหก แบบอัตโนมัติ
อืม
ถ้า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 เรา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 พูดกันตามสิทธิ์ของรายการนี้คือเราไม่ได้ตั๋วนะครับ
ครับ
แต่ มันมีโควต้าอีกหนึ่งที่ ที่ทวีปเอเชียจะได้ไป ในส่วนของ ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบหก ซึ่งก็คือการเอา FIFA Ranking ไปเทียบ ในรุ่นนี้ อ
เดี๋ยวก่อน
ื
เดี๋ยวก่อน
ม
เขาเรียก เขาเรียก FIFA Ranking เลยเหรอ?
เออไม่ใช่ เอฟ ไอ วี บี Ranking ขออภัย
โอ้ย ตกกระจาย เอฟ ไอ วี Ranking ดิ
เออ เอฟ ไอ วี บี World Ranking FIFA ในฟุตบอล
อ่ะผมขึ้น ผม ผมขึ้นให้ดูอ่ะ
เออเออเออขออภัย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 
เอฟไอ แต่ แต่ว่ามันเป็น
นะครับ
มันเป็น World Ranking ของชุดใหญ่ใช่ไหม?
อืม ใช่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 
อ่า ซึ่งวันนี้เรา
ไม่ใช่ฮะก็เป็นเป็น
เป็น เป็นของของเยาวชน
น่าจะน่าน่าจะ เอ่อของชุดใหญ่ใช่ไหม
อันเนี้ยผม ผม ผมเอามา มา อันนี้เป็น point จาก ranking ที่เขาตัด เขาตัดอันดับ สิบแปด กับ สิบเก้า เข้ารอบชิงแชมป์โลกก็คืออาร์เจนกับเรา เห็นไหม
อืม อืม
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมเช็คให้ เพราะว่าอันเนี้ยต้องอธิบายให้หลายคนเข้าใจว่า เฮ้ย เราเข้ารอบมาได้ยังไง
ครับ
สุดท้ายอ่ะ มัน มันก็เป็นเรื่องของฟ้าลิขิตอย่างหนึ่ง นี่เป็น World Rank เอ่อ Senior ว่ะ
อืม
นี่คือ ranking จาก Senior
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คจากพี่กายก็ได้ทัวร์หน่อย
อันอัน อันนี้อันนี้ อันนี้คือโควต้าเลย เราอยู่ สิบเก้า เนี่ย
อ่าโอเคครับนักตบลูกยางยู เอ่อ อะ อ๋อ สุดท้ายแล้วเนี่ย จีนเขาได้ที่สามเนาะ ญี่ปุ่นเขาได้ที่สี่เนาะ ถูกไหมฮะ อ่า เป็นรีแมตช์ชิงชนะเลิศเมื่อ
ถูกถูก
เมื่อปีที่แล้ว
ไม่ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะขยายเรื่องนี้ให้คุณฟังอีกรอบหนึ่ง
นะครับ
ม ผมเห็นคุณเล่ามาแล้ว เออ
เออ
แต่อันเนี้ย อันนี้คือ อันนี้คือตารางที่ผมเอามาจากทางฝ่ายจัดการแข่งขัน คือเราตัดมาอยู่ที่อันดับ สิบเก้า ซึ่งอันดับ สิบเก้า
ครับ
เนี่ย พอตัดมาแล้วเนี่ย ranking มันก็เท่ากับว่าเราเนี่ยเข้ารอบไปชิงแชมป์โลกในฐานะทีมที่มีอันดับโลก เออ เขา เขาเรียกแบบนั้น เนี่ย ๆ ๆ มันจะตัดมา สอง ทีมเดี๋ยวดูตารางใหญ่
มีอันดับโลกดีที่สุดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ ก็คือไทย เห็นไหม เห็น เห็นไทยมาจาก เอ วี ซี แล้วก็อาร์เจนตินาจาก ซี เอส บี เห็นไหม
อือฮึ
World ยู สิบเจ็ด FIFA เอ๊ย เอ F ไม่ใช่ FIFA เอฟ ไอ วี บี ผมก็หลงตาม World Ranking เห็นไหม
อืม
อ่า นี่คือ นี่คือสิ่งที่ทำให้เราได้โควต้า
ครับ
ก็คือ confirm แล้ว นี่คือ นี่คือได้ครบหมดแล้วนะ
อืม
ในการจะไปเล่นชิงแชมป์โลกที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย ได้ครบแล้ว ปีนี้เขาจัด
คือผมอาจจะ
เขาจัดที่ไหนนะ
อาจจะไม่ได้ไม่ได้แม่นตรงนี้มากนะพี่แชมป์ confirm ก็ก็โอเคพยายามหาหาหาอยู่ จริงๆคิดว่ายังผมไม่คิดว่ามันจะสรุปเร็วขนาดนี้ด้วยซ้ำนะโอเคก็แสดงความยินดีแสดงความยินดีกับทีมสาวไทยชุด
อา เรียบร้อย
ยู สิบหก ด้วยนะครับ แต่จริงๆก็ก็ต้องยอมรับว่ามันก็เป็นงานหนักที่ที่เราต้องไปแก้ไขในเรื่องของข้อผิดพลาดกันอีกเยอะในเรื่องของความแข็งแรงของนักกีฬาเนี่ยสำคัญมาก รายการนี้ที่เห็นคือนักกีฬาดูแล้วยังไงก็ไม่รู้อ่ะแล้วก็การเล่นที่มันไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่นะเอ่ออันดับแรกเนี่ยนะครับ ยู สิบหก เนี่ยเป็นเป็นรุ่นรุ่นเยาวชนรุ่นสุดท้ายที่เราจะได้ดูกันในปีนี้เนาะจากการที่ทุกคนทราบกันดีว่าว่าเลื่อนมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจากในเรื่องของสงครามของทางตะวันออกกลางนะครับแล้วก็มาลงล็อกกันในช่วงพฤศจิกายนซึ่งแต่เดิมเนี่ยถ้ามันไม่ได้มีการเลื่อนเนี่ยหัวหน้าโค้ชที่จะคุมทีมมาเนี่ยจะเป็นโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาคนะครับเปิดว่าพอมันมาได้ล็อกของยูทเกมเขาก็ลง
ครับ ครับ ครับ
ยูทเกมมันอยู่ล็อกนี้แล้วทาง ยู สิบหก เขามาลงล็อกนี้เนี่ยรายการมันคาบเกี่ยวกันก็เลยเป็นหน้าที่ของทางอาจารย์จรัญเนียมทับทิมที่จาก assistant หนึ่งเนี่ยขึ้นมาเป็นหัวหน้าโค้ชแล้วก็นำน้องๆมาทำการแข่งขันในรายการนี้ซึ่งจริงๆก่อนที่ทัวร์นาเมนต์จะเริ่มเนี่ยเราประกาศชื่อมาเป็นโค้ชจรัญเนี่ยแล้วก็มีผู้ช่วยเป็นโค้ชโทนี่เนี่ยแล้วก็โค้ชออนอุมาเนี่ยผมว่ากระแสของแฟนวอลเลย์บอลส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างโอเคนะครับเพราะว่าอันนี้ต้องต้องต้องพูดกันตามตรงว่าคือเราพูดกันแบบว่านั่งคุยกันบนโต๊ะอาหารเลยนาทีนี้สำหรับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยอ่ะคือใครก็ได้ที่ไม่ใช่โค้ชยะถูกไหมฮะ
ครับ อา
ว่าว่าว่ากันอย่างนั้นว่ากันอย่างนั้นในในในมวลของของแฟนวอลเลย์บอลที่คิดกันอย่างนี้นะครับแต่ว่าอย่างในรายการนี้เนี่ยคือจริงๆอะผมมองว่ามันไม่น่าจะเหนือบ่ากว่าแรงอะไรกว่าเรามากเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการคัดในส่วนของ ยู สิบเจ็ด คัดในส่วนของ ยู สิบแปด เพื่อไป ยู สิบเก้า โลกคัด ยู ยี่สิบ เพื่อไป ยู ยี่สิบเอ็ด โลกเนี่ยเราก็อาจจะมีบางรายการที่มันกระท่อนกระแท่นบ้างนะครับแต่ว่า
อืมอืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้โควต้าของทวีปเอเชียเนี่ยที่มันล็อกสเปคให้ถึงสี่ที่เนี่ยนะฮะที่สุดแล้วอ่ะ อ่าคู่แข่งที่เราสู้ยากแล้วก็ต้องยอมรับว่ายังไงเราก็ยังไม่สามารถที่จะชนะพวกเขาได้ในเร็วๆนี้ถ้ามันมาเต็ม option ก็คือจีนกับญี่ปุ่นก็ปล่อยไปถูกไหมฮะ อ่า
ครับ
กลายว่าช่วงหลังเนี่ยเรายกระดับขึ้นมาดีกว่าเกาหลีใต้ชัดเจนเกือบทุกชุด นะฮะเพราะฉะนั้นเราเราน่าจะเป็นเบอร์สามได้ในระดับเยาวชนของเอเชียได้แบบว่า ค่อนข้างที่จะสบายตัวนิดนึงในในช่วงเนี่ยปีสองปีหลังเนี่ยสามปีหลังเนี่ยนะฮะแต่กลายเป็นรายการนี้เนี่ยฟ้าเปิดยิ่งกว่านั้นนะครับก็คือด้วยความที่จีนเนี่ยเป็นแชมป์โลกเก่าเนาะพี่แชมป์ถูกไหมฮะอ่าแชมป์แชมป์ยูสิบโลกเก่ามันทำให้การคัดเลือกในครั้งนี้เนี่ยที่ตอนแรกจะมีสิบหกทีมเนี่ย
ครับ ครับ
อ่าถอนไปอีกสองเลยเหลือสิบสี่เนี่ยมันทำให้การแข่งขันเนี่ยมันถือว่า มัน มันทางสะดวกมากในโอกาสที่เราจะได้ เป็นหนึ่งในสี่เพื่อที่จะ คว้าตั๋วไปเล่นชิงแชมป์โลกในอัตโนมัติเพราะว่าไม่มีใครมองถึงแชมป์ตั้งแต่ที่ทางอาจารย์จรัญแล้วก็เด็กๆให้สัมภาษณ์ที่สนามบินก่อนออกเดินทางก็ยังไม่มีใครพูดว่าเราจะได้แชมป์พูดว่าขอแค่ได้ตั๋วนะครับ
อืม อืม
ยิ่งไปกว่านั้นเล่นไปเล่นมาเนี่ย ถ้าจีนสามารถเข้ารอบรองชนะเลิศได้ ตั๋วจะหล่นมาถึงอันดับที่ห้ายิ่งฟ้าเปิดเข้าไปอีกพี่แชมป์คุณผู้ชม
ครับ ครับ
นะฮะ นั่นทำให้ ผมก็มั่นใจว่าทีมสาวไทยเนี่ยน่าจะเอาตัวรอดได้อย่างแย่สุดเนี่ยคือต้องจบที่ห้าได้ เพราะว่าโอเคหนึ่งถึงสี่
อืม
ก็ให้พวกมหาอำนาจเขาไป ถูกไหมฮะอ่ะ
ครับ
จีนญี่ปุ่นอะไรการที่เกาหลีมาดีโอเค กลายเป็นว่ามันหล่นมาถึงที่ห้าเนี่ยแล้วแล้วเรามีโอกาสที่จะได้เจอกับทีมที่ยังไงอ่ะแรงกิ้งในรายการนี้ถ้าหนึ่งถึงสี่ไม่ใช่เราเนี่ย ยังไงห้าถึงสิบสี่อ่ะเราก็เหนือกว่าทุกทีม
ครับ
นะ <laughs> แต่กลายเป็นว่า พอเล่นกันไปจริงๆแล้วผมว่าลางบอกเหตุเนี่ยมันมันเริ่มบอกเหตุตั้งแต่วันที่เราเจอกับฟิลิปปินส์ในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มรอบสอง ที่มันเล่นกันห้าเซตแม้ว่าวันนั้นเราจะชนะได้นะพี่แชมป์นะแต่ว่า
ครับ
คือคุณผู้ชมที่ดูเกมอ่ะจะจะพอที่จะเห็นอะไรบางอย่างว่าเราไม่ได้เหนือกว่าเขาเยอะแยะแล้วเราเกือบจะแพ้
ครับ
วันนั้นเนี่ยมันมันแค่โชคดีที่มันเป็นเกือบ เกือบแพ้นะครับ
ครับ
ซึ่งถ้ามันเป็นเกือบชนะเนี่ยคือเราจะแพ้แต่เราดันเกือบแพ้เราก็เลยชนะแต่มันไม่ใช่ฟอร์มที่ดีมันไม่ใช่ฟอร์มที่ข่มเขาแบบว่าทำให้เขา
อืม
ได้หวาดได้กลัวได้แล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่า ยังไงก็ตามตามเส้นทางตามลายเนี่ย ยังไงเนี่ยก็ต้องมาเจอกับเราอีกในรอบชิงอันดับที่ห้าด้วยความที่เราดันไปแพ้ทางด้านของไต้หวันตั้งแต่ออกสตาร์ทรอบเป็นกลุ่มรอบสองทำให้เรา ไม่สามารถที่จะมองรอบ สี่ทีมสุดท้ายได้แล้ว
ครับ
ตั้งจริงๆมันจบตั้งแต่วันวันที่เราแพ้ทาง แพ้ทางไต้หวันเลยแหละในในในการลุ้น อ๋อไม่ใช่ฮะเราเราเราอ๋อเราแพ้ไต้หวันในตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มรอบแรกนะครับแล้วก็รอบแบ่งกลุ่มรอบสองเนี่ยเราเราไปแพ้ญี่ปุ่นกับแพ้ทางด้านของฟิลิปปินส์
อืม ใช่
ซึ่งไอการไต้หวันรอบแรกเนี่ย
ไม่อ่า แพ้ญี่ปุ่น ชนะฟิลิปปินส์
อืมไปแพ้ไปแพ้ญี่ปุ่นกับกับชนะฟิลิปปินส์ซึ่งการแพ้ไต้หวันตั้งแต่รอบแรกเนี่ยจริงๆถ้าเรามองกันข้าม
อืม
step ไปเนี่ยคือมันมันยากนะที่เราจะไปชนะญี่ปุ่นได้ถูกไหม
ใช่ ใช่
เออนะครับเพราะฉะนั้นเราเราเองเราก็ต้องวางแผนใหม่ตั้งแต่บัดนั้นเพราะฉะนั้นการวางแผนของทีมงานโค้ชเนี่ยก็คือวางได้ตามกรอบมาแหละว่าเดี๋ยวยังไงอ่ะเราก็ต้องมาเจอกับฟิลิปปินส์ในในรอบจ่ายอันดับห้าอีกครั้งหนึ่งเป็นการ
ใช่
rematch แต่วันนั้นเนี่ยไอความพ่ายแพ้ของฟิลิปปินส์เนี่ยที่มันแพ้เราสองต่อสามเซตเนี่ยมันเป็นจุดที่ทำให้ฟิลิปปินส์เขาเห็นว่าเขายังต้องเพิ่มเติมแล้วก็ปรุงแต่งตรงไหนในการที่จะมีเวลาที่จะได้อุ่นเครื่องก่อนหนึ่งนัดก่อนที่จะมาเล่นกับเราในนัดชิงอันดับที่ห้าด้วยซ้ำอย่างที่ผมบอกมาตลอดอย่างที่ผมบอกมาตลอดผู้แพ้เขาจะเห็นจุดบกพร่องมากกว่าผู้ชนะผู้ชนะก็เห็นแต่เห็นไม่เท่าผู้แพ้
อืม ครับ อืม
แล้วการที่เขาได้เราถึงสองเซตวันนั้นเนี่ยในอารมณ์ที่มีโอกาสออกนำสองต่อหนึ่งเซตแล้วเซตที่สี่ก็แพ้แค่สองคะแนนเนี่ยมันทำให้นักกีฬาของเขาใจใหญ่ใจพองใจฟูคือเล่นเล่นเล่นไม่เครียดไม่กดดันแล้วเพราะฉะนั้นจากการที่เคยโดนสาวไทยไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามข่มมาตลอดเนี่ยกลายเป็นตอนนี้กำแพงที่ที่มันเป็นกำแพงกั้นเนี่ยด้วยความที่ปีนี้เนี่ยหลายๆรุ่นของเราก็ผลงานไม่ทำให้เขาไม่ได้กลัวเราแล้วก็มาเล่นในรอบจัดอันดับที่ห้าเนี่ยนะครับแม้ว่าเราจะมีเกมในรอบจัดอันดับห้าถึงแปดที่เอาชนะอุซเบย์มา
อืม อืม ๆ
สามศูนย์ แต่มันวัดผลไม่ได้ฟิลิปปินส์เองก็เช่นกันในการเจอฮ่องกงเขาก็วัดผลไม่ได้มันเป็นการอุ่นเครื่องแล้วก็เตรียมความพร้อมให้ได้มากที่สุดก่อนที่มาเจอกันเองเพื่อชิงตั๋วใบสุดท้ายสุดท้ายแล้วพอมาเล่นกันในวันที่แปดพฤศจิกายนเนี่ยกลายเป็นเราเกร็งมากแล้วเราก็เล่นไม่ได้อยู่ในเกมของเราเลยตามเราเล่นอยู่ในเกมของเขาตลอดเราตกเป็นรองเขาศูนย์ต่อสองเซตคือตอนที่ได้เซตที่สามเนี่ยอาจารย์จรัญก็บิวลูกทีมกลับมาได้ตีเซตแตกแล้วผมมองว่าเราน่าจะพอมีโอกาสแต่ว่า
อืม
กลายเป็นเซตที่สี่คือเราเล่นในสภาวะที่ตามศูนย์ต่อสองเซตมันค่อนข้างเครียดนะพี่แชมป์ต่อให้เราจะได้เซตที่สามมาแต่ว่ามันก็ยังมีข้อแม้ว่าเราก็ยังพลาดไม่ได้กับคนที่เขา
อืม อืม อืม
ได้สองเซตแรกไปแล้วอ่ะมันค่อนข้างที่จะผ่อนคลายถูกไหมฮะมันมันสามารถที่จะกล้าทำอะไรก็ตามในในสิ่งที่มันเขาเรียกว่ากล้าได้กล้าเสียเพราะว่าเรามีสต็อกความได้เปรียบอยู่ในมือแต่คนที่เป็นฝ่ายตามมันไม่สามารถกล้าได้กล้าเสียได้เพราะมันพลาดอีกไม่ได้แล้วนะครับ
ครับ อืม
สุดท้ายเราก็แพ้ไปหนึ่งต่อสามเซตนะครับ
อืม
ก็นะครับแล้วก็ความความเฉียบขาดในการลุกจากบอลหลักเนี่ยผมว่าเราเราไม่ได้ดูเป็นต่อใครเลยอ่ะในในในชาติที่ที่อยู่ tier ด้านบนนะเราไม่ต้องไปนับพวกพวกอุซเบย์พวกอะไรพวกนั้นน่ะที่ที่เราชนะเขาเยอะแยะพวก
อืม
อิหร่านออสเตรเลียอะไรพวกนั้นไม่ต้องไปนับว่าที่เหลือคือเราไม่ดีกว่าใครเลยอ่ะอันนี้คือสิ่งสิ่งสิ่งที่น่ากลัวสำหรับสำหรับโครงของของวอลเลย์บอลหญิงไทยในตอนนี้ที่
อืม ๆ
ผมดูแล้วมัน มันน่าเป็นห่วงขึ้นเรื่อยๆอ่ะเมื่อสักครู่ก่อนที่ผมจะเข้ามา คลิปกับพี่บิ๊กแชมป์เนี่ย ผมก็เพิ่งจะทำสรุปผลงานของ ของทีมสาวไทยในฤดูกาลนี้ออกมา
ครับ
ทุกชุดทุกรายการนะครับซึ่งก็อย่างที่เห็นว่าเราเราไม่ได้อยู่ในปีที่ดีเลยของสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยในส่วนของวอลเลย์บอลหญิงนะครับ
อืมอืม
ชุดใหญ่เนี่ยเราได้รองบ๊วยเนชั่นส์ลีกนะครับเราเกือบตกชั้นซีวีลีกเราเป็นรองแชมป์
ครับ
ชิงแชมป์โลกเราตกรอบสิบหกทีมสุดท้ายคาบ้านแพ้กับชาติจากเอเชียก็คือญี่ปุ่นศูนย์ต่อสาม ยู ยี่สิบเอ็ดเราได้อันดับสิบสองจากยี่สิบสี่ทีมในชิงแชมป์โลก
ครับ
วี ที วี เราได้อันดับที่ห้าเราตามหลังเวียดนามชุดใหญ่ตามหลังไต้หวันแล้วก็ตามหลังฟิลิปปินส์พวกเขาจบสูงกว่าเรา ยู สิบเก้า เราจบอันดับสิบสามจากยี่สิบสี่ทีมในส่วนของชิงแชมป์โลกก็คือเกินครึ่งไป
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ยูสิบแปด
ครับ
เราได้อันดับสามในเอเชียนยูธเกมเราแพ้อินโดในรอบรองศูนย์ต่อสามแล้วก็รายการนี้เนี่ยญี่ปุ่นไม่ส่งจีนกับเกาหลีใช้ผู้เล่นอายุ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีมาแข่งนะครับ
อืม ๆ
ยูสิบหก เรา จบที่หกเราแพ้ฟิลิปปินส์หนึ่งต่อสามเราชวดตั๋วไปชิงแชมป์โลกแบบอัตโนมัติ อันนี้คือลางบอกเหตุอะไรบางอย่างว่า ว่า วอลเลย์บอลสาวไทยในในปีนี้เนี่ยแล้วก็ในอนาคตอันใกล้เนี่ยมันมันไม่ใช่ว่า ว่าเรา เอ่อย่ำแย่นะพี่แชมป์แต่มันบ่งบอกให้เห็นว่าไอชาติที่ที่เขาเคยหวาดผวาทุกครั้งที่ที่เจอกับกับสาวไทยหรือชาติที่เราเคยกินนิ่มได้ตลอดเนี่ย ตอนนี้เขาไม่กลัวเราแล้วสักสักชุด เอาเอาแค่ชาติชาติเพื่อนบ้าน
อืม
พี่แชมป์เพราะเพราะปีนี้เราเราโดนชาติเพื่อนบ้านตีแตกหมดเลยอาจจะไม่ได้ไม่ได้ชัดเจนว่าโดนตีแตกทุกรุ่นโดนโดนโดนตีแตกแบบว่าอ่าในทุกรายการหรืออะไรก็ตามแต่ว่า
อืม ๆ
เวียดนามชนะเราได้ในชุดใหญ่ฟิลิปปินส์ชนะเราได้ในสิบหก เอ่อ อินโดชนะเราได้ในสิบแปด ก็ค่อนข้างที่จะ เรียกได้ว่าไงอ่ะไต้หวันชนะเราได้ใน ในทั้งยี่สิบเอ็ดเอ๊ะไต้หวันชนะเราได้ในสิบเก้าแล้วก็ชนะเราได้ในในสิบหก เรียกได้ว่ามัน มันไม่ใช่ ทีมที่จะสามารถที่จะ เขาเรียกว่าไงเขียนเสือให้วัวกลัวแบบเมื่อก่อนได้อีกแล้วอันนี้คือสิ่งที่ทางสมาคมอ่ะต้องต้องต้องกลับมามองอีกครั้งหนึ่ง ว่ามันมันมันเกิดอะไรขึ้นกับกับทีมที่ต้องยอมรับว่าเราเคยเป็นทีมที่มาตรฐานค่อนข้างสูงมาก
อืม
สำหรับวอลเลย์บอลเอเชีย แต่ตอนนี้เราเราเองเราก็ ไม่ได้อยู่ในจุดที่จะสามารถข่มใครได้ขนาดนั้นแล้วอ่ะอืม
อืม คือถ้ามองเป็นรูป รูปแบบของกีฬา ก็ เป็นเรื่องปกติธรรมดา
คืออย่างที่ผมบอกแหละว่าว่าเราไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพียงแค่ว่าทุกชาติอ่ะเขาก็มีการปรับปรุงแล้วก็มีการพัฒนาขึ้น
วิถีกีฬาไม่ไม่มีอะไรคง ใช่ๆ คือ
มาแข่งขันตลอด
คือพี่มองแบบนี้ เอ่อ มันไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดกาล ไม่มีใครเก่งที่สุดตลอดกาล
ครับ
ถูกเปล่า กีฬาอะมันเป็น เป็น เป็นสิ่งเดียวที่ตอกย้ำถึงความล้มเหลวของ ของ ของทีมนั้น ๆ ได้ พี่ดูกีฬามาตลอดชีวิตอะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกีฬาอะไรก็ตามอะ ไม่มีใครยืนอันดับ หนึ่ง ตลอด ก็เปลี่ยนไปตลอด แต่ถ้าเจาะ
มีฮะฟลอยด์เมย์เวทเธอร์ครับไม่เคยแพ้ใครครับ
แต่ แต่ถ้าเจาะ เอาแค่ ยู สิบหก อะ ผมว่ามันมีอะไรแปลก ๆ ในปีนี้ ก็คือไอ้ทีมที่เป็นทีมเต็งแม่งไม่เข้าชิงเลยนะเว้ย ถูกเปล่า
ก็
จีน ไอ้ จี จีนกับญี่ปุ่นหลุด แล้วก็ อ่า มาเป็นไต้หวันกับเกาหลี
ก็
ซึ่งผมมอง ผม ผมมองแบบนี้ ผมมองว่า ร เราคนดูกีฬาอะ บ้านเราอาจจะดูกีฬาได้ไม่ ไม่ได้ลึกและไม่ได้ ล นานเท่าไร คือบางทีบางครั้งอะ
ครับ
เราก็ไม่ ท เราไม่ได้สามารถยืนอยู่ตลอดไป กีฬาน่ะสอนให้เรารู้จัก รู้จักแบบ รู้จักแพ้บ้างอะ รู้จักแบบล้มเหลวอะ
อืม
ถูกเปล่า แล้วก็ผมว่า ยู สิบหก ก็ ก็ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้โดดเด่นอะ ดูจากนักกีฬาที่เดบิวต์ขึ้นมาในชุดเนี้ย ก็ไม่ ไม่ได้ดีอะ แล้วก็เหมือนที่คุณบอกว่า หลากหลายอย่างมันก็ดูโรยราลง ซึ่งมันก็เป็น เป็นสิ่งที่ควรจะต้องเกิดขึ้นอะ ผมว่ามันไม่ ขนาดจีนอะ คุณลองดูสิ ทุกวันนี้จีนชุดใหญ่ก็ยัง drop เห็นเปล่า เซอร์เบียเคยยิ่งใหญ่
อา
วันนี้ก็โดนอิตาลีขึ้นมา
ครับ
ถ้าดูกีฬาเป็นจนถึงลูกถึงคนอะ ผมว่าสิ่งหนึ่งที่มันสนุกคือเราได้เห็นว่า เออ เราจะ เราจะกลับมายังไง แล้วเราจะป้องกันแชมป์มันยังไงอะ ผมดูมาทุกกีฬามันก็เป็นแบบนี้หมดอะ
อืม
มันก็ คือ ถ้าจะบอกว่า โอ้โฮ <tsk> วอลเลย์บอลเราเบอร์ หนึ่ง ของโลก อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่อะ ถือว่ามันก็ไม่ มัน มันก็แบบวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย มันก็อยู่ที่ว่าเราจะพัฒนาไง มันก็ต้องย้อนกลับมาว่า เออ โครงสร้างเราผลัก ผลักดันยังไง ถามว่าล้มเหลวไหม
อืม
ผมว่าล้มเหลวนะ ถ้าจบอันดับ หก
อือฮึ
ล้มเหลว ล้มเหลวจัดเลย แต่คราวเนี้ยความ
โอ้โฮนี่ถือว่า ถือว่าล้มเหลวมากครับ ไม่มีข้อแก้ตัวอะไรเลยอะ
มาก
คือ คือบอกเลยว่าอันดับ เจ็ดถึงสิบสี่ อะ เราเจอเราก็ชนะ สามศูนย์ ทุกทีม พี่แชมป์
อืม
อืม
แต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นสัญญาณเตือนที่ดีนะ ทำให้เราไม่รู้ ไม่ ไม่ชะล่าใจว่า เอาแล้วเว้ย ตอนนี้รุ่น สิบหก ปีอย่างฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็แย่งตั๋วเราได้เว้ย
ครับ
แล้วก็ไชนีสไทเปแย่งตั๋วเราได้ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นสัญญาณ
โอ้ไต้หวัน ไต้หวันนี่คือหมดสิทธิ์
คือก็
ไต้หวันนี่คือหมดสิทธิ์เลยอะ เรา เราแพ้เขา สอง รอบอะ ไอ้ ไอ้ชุดเนี้ย
โอ้โฮ
ถูกไหมครั้ง
ไต้หวันแม่งยังฟาดจีนร่วงเลยนิก
แล้วก็
ถูกเปล่า
ใน ใน สิบเก้า เราก็โดนอะนะครับ
ก็ใช่ไง ก็ใช่ไง
อืม
ผมถึงบอกว่า ถ้าจะดูอนาคตให้ดูตอนนี้เลย ตอนนี้น่าเป็นห่วง เพราะเราอะร่วงมาอันดับ หก แล้ว แล้วอินโดก็เพิ่ง
ครับ
เราก็เพิ่งโดนอินโดสอยมาใน
เอ๊ะ แต่รายการนี้ไม่มีอินโดนีเซียเหรอครับ
ไอ้เอเชียนซีเกมส์
ถอนเหรอครับ?
อินโดไม่มา เวียดนามไม่มา ไม่รู้เวียดนามโดนแบนเรื่องไอ้นี่ตู้แช่หรือเปล่าไม่รู้ ไม่แน่ ไม่แน่ใจนะ
อ้าวเหรอ เออๆ
อืม
ๆ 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 เพราะว่าที่ถอนออกไปนี่เป็น
ก็เนี่ย
เป็น เป็นซาอุ ใช่ไหมครับ กับ กับทางลาบานูน
ครับ
เออ ครับผม เลบานอนครับ อืม
ก็ ก็เนี่ยแหละ ผม ผมถึงมองแบบนี้ว่า สุดท้ายอะ วันเนี้ยมัน มันก็จะเป็นสัญญาณเตือน แต่สำหรับผมนะ ไม่ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่พูดถึงเรื่องกีฬาอะ ชนะก็เฮ ชนะก็สบาย
อืม
ชม แต่ว่าถ้าแพ้เราก็ต้องเข้าใจว่าแพ้เพราะอะไร
อืม ครับ อือฮึ
คือคือถ้าไปยึดติดว่า โอ้โฮ วันนี้กูสำเร็จแล้วพรุ่งนี้ต้องสำเร็จ ๆ โอ้โฮ แบบนั้นมันไม่มีหรอกในโลกอะ กีฬาแม่งคือสัจธรรมที่แท้จริงด้วย เพราะมันมีกฎกติกา อันนี้ก็เข้าใจได้
อืม
แต่ว่า แต่ว่าที่ ที่ผมรู้สึกแบบ เออ มันก็ยังมีดวงเฮงเว้ย ยังมีแบบเรื่องของการจัดอันดับ แล้วเรายัง เราก็ยังได้ไปอยู่ดีอะ คือความล้มเหลว
ครับ
คือนี่คือเข้าโหมดฟ้าลิขิตนะ
เขาเรียกว่า ฟ้า ฟ้าหลังฝนไงครับอืม
ฟ้าลิขิต ไม่ใช่ฟ้าหลังฝน คือ คือผมอาจจะดูวอลเลย์บอลไม่ ไม่เชี่ยวเท่าฟุตบอลเท่าไรนะ แต่ผมมองบางทีบางครั้งอะ วันนี้แม่ง วอลเลย์บอลเราแม่งเข้าโหมดฟ้าลิขิตแล้วเหรอวะเนี่ย <chuckles>
ก็
เออ
เรียกได้ว่าเป็นความโชคดีอะพี่แชมป์ มันเป็นความโชคดีแบบว่า
เออ
คือ ก็แต่ยังไงก็ตามอ่ะไอ้การที่เราเราเราผลงานเอามาแบบนี้คือตอนนี้ก็บาปบาปไปแล้วทั้งสตาฟทั้งชุดบาปบาปไปแล้วทั้งนักกีฬาชุดนี้ทั้งชุดอ่ะเอาว่าว่ากันตามตรงไม่ยังยังไม่อยากจะเจาะว่าว่านักกีฬาแต่แต่ละคนเป็นยังไงเพราะต้องยอมรับว่ารายการนี้อาจจะไม่ได้ดูเยอะมากนะครับเปิดว่าเอ่อไปชนกับฟุตบอลเจ็ดสีช่วงนี้
อืม เออ ๆ ๆเฮ้ย แล้ว
เออ
แล้วคิด คิดว่า มันน่าจะสะเทือนทั้งระบบเลยนะเนี่ยวอลเลย์บอลปีเนี้ย อย่างที่คุณบอก คุณ ถ้าคุณสรุปมาตามภาพที่ออกนะ โอ้โฮ
อืม
ปีหน้าหลังจบซีเกมส์อะ คงต้องเร่งเครื่องกันเยอะ ตอนเนี้ยผมก็ต้อง เอาตรง ๆ อะ กับซีเกมส์ผมก็ไม่ได้มั่นใจนะ
ซีเกมได้อยู่แล้วครับอันนี้นี่คือโหซีเกมไม่ได้นี่โหสมาคมอยู่ไม่ได้
อืมคุณคุณอย่าไปลืม คุณอย่าลืมเวียดนามอะ ก็เป็นคู่แข่งที่น่ากลัว
นางเขาก็ไม่มีบิสเตียนอ่ะ
ไม่มีตู้เย็น
อืม
ก็ ก็ยังรู้สึกว่า แหม ก็ ก็ ก็น่าสนใจอะ เออ
อืมซีเกมยังไงก็ได้ครับยังไม่ไม่แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เอานักกีฬาจากต่างแดนกลับมาเนี่ยอันนี้ห้าสิบห้าสิบผมพูดกล้าพูด
เออ ใช่
นะฮะแต่ว่าพอเอานักกีฬาต่างแดนกลับมาได้อย่างน้อยๆในสนามเนี่ยหกตำแหน่งเนี่ยมีสักสี่คนเนี่ยผมว่ายังไงก็ได้คิดว่าได้
ตอนนี้หายไป สาม แล้วแน่ ๆ น้องสอง
อืมโมเมใช่ไหม
เอ่อโมเม แล้วก็
อืม
เอ๊ย ไม่ใช่บุ๋มบิ๋ม ไอ้ยูฟ่า
อ่าใช่ดีแล้วล่ะครับเพราะว่าคือมันไม่ใช่ปฏิทินของ เอฟ ไอ วี บี มันไม่ใช่ปฏิทินของนานาชาติอ่ะคืออันนี้ผมผมพูดเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้วว่าถ้าผมเป็นผู้บริหารของสโมสรไหนก็ตามที่น้องๆเนี่ยสังกัดอยู่ผมไม่ให้มาไม่ว่าจะกรณีใดก็ตามผมพูดเลย
อืม
แล้วเราเราเองเราก็ไม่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 มีความจำเป็นที่จะต้องไปไปเขาเรียกว่าไปไปไปใช้นักกีฬากลุ่มนี้เพราะว่าเขาเล่นอยู่ในสโมสรเขาแต่ละทีมอ่ะคือหนึ่งเขาก็ต้องสู้กับสัญญาฉบับใหม่ด้วยสองเขาก็ต้องสู้กับตำแหน่งภายในทีมด้วยอะไรเงี้ยมันไม่ควรไปไปขัดความต่อเนื่องของนักกีฬากลุ่มนี้ในขณะที่ฤดูกาลเขาเปิดไปแล้วอ่ะพี่แชมป์เข้าใจ feel ไหมคือ
อืม ๆ
อย่างน้อยๆก็เดือนนึงอ่ะที่ที่จะต้องหายไปจากสโมสรอ่ะมันผ่านไปกี่แมตช์อ่ะอย่างญี่ปุ่นเนี่ยชัดๆเลยเดือนนึงก็แปดเกมอ่ะถูกไหมล่ะฮะ
อืม อืม ๆ
ที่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 จะหายไปอ่ะอ่ะถ้าทางยุโรปก็สี่เกมห้าเกมอ่ะที่จะต้องหายไปอ่ะถูกไหมฮะเออมันมันมันก็ไม่รู้นะแล้วแต่มุมมองแต่ถ้าเป็นมุมมองผมคือผมจะใช้ทรัพยากรเท่าที่มีถ้าผมเป็นโค้ชนะเอ่อแล้วในทางกลับกันถ้าผมเป็นคนที่ตัดสินใจได้ของสโมสรทุกสโมสรที่นักกีฬาไทยเล่นอยู่ผมจะไม่ให้มาแม้แต่คนเดียวเพราะว่า
อืม อืม อืม
คือไทยได้แค่ได้แค่ขอความร่วมมือไปแต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรได้ร้อง เอฟ ไอ วี บี ก็ไม่ได้ไม่ใช่รายการของ เอฟ ไอ วี บี อย่างที่ผมบอกนักกีฬานักกีฬาเอ่อไทยในไทยแลนด์ลีกที่พร้อมจะรับใช้ชาติแล้วก็ชุดที่คุณเรียกเข้าไปเมื่อช่วงต้นปีเนี่ยสามสิบกว่าคนเนี่ยมันก็มีหลายคนที่ว่างแล้วทั้งปีเนี่ยก็ยังไม่เล่นสักรายการเลยจนรายการสุดท้ายแล้วเนี่ยในขณะที่
อืม อืม
ตัวหลักของคุณเนี่ยเขาติดภารกิจหมดเขายังไม่ได้เลยเนี่ยแล้วจะเรียกเขาเข้าไปทำไมแล้วเขาจะเล่นเล่นรายการไหน อันนี้คือคำถามที่ผมพยายามที่จะถามอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าในเมื่อทางท่านนายกเขาตัดสินใจอย่างนี้ว่าเขา
อืมๆ
เขามี connection ที่จะสามารถดึงนักกีฬากลับมาได้กลุ่มใหญ่ก็ก็โอเคก็ก็เดินตามกรอบของทางสมาคมวอลเลย์ไปก็ไม่มีไม่ไม่ไม่ได้อะไรแต่เดี๋ยวเราก็มาดูผลงานกันแต่ผมมั่นใจว่าว่าได้ต่อให้จะไม่ใช้กลุ่มนักกีฬาจากต่างประเทศเลยผมว่าก็น่าจะได้แต่จะเหนื่อยหน่อยนิดนึง อืมแต่ถ้าพอมีกลุ่มต่างประเทศมาอย่างน้อยๆอยู่ในสนามสักสี่คนเนี่ยยังไงก็ได้ชัวร์ครับ
อืม ๆ
คิดว่าไม่น่ามีปัญหา
ไม่ได้ปัญหา คือถ้ามาตัวเต็มอะผมว่าได้
มูมาตัวเต็มได้อยู่แล้วแต่ว่า
ไม่มี ไม่ ไม่ไม่ไม่มีตู้เย็นด้วย สบายเลย
แต่ว่าถ้ากลับกลับกลับกันนิดนึงถ้าเวียดนามมีทางบิสเตียนกับดันทิฮงเนี่ย ต่อให้เราชุดเต็มผมก็ยังมองว่าเราก็อยู่ในเกณฑ์ที่มีโอกาสได้แชมป์ประมาณ
อืม
หกสิบสี่สิบ นะไม่ได้เหนือกว่าแบบ แปดสิบยี่สิบ นะ
อา ๆๆ
แต่พอมันตัดออกไปสองคนเนี่ยมันตัดทั้งปืนสั้นปืนยาวไปเนี่ยมันมันก็เลยทางสะดวก กว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม อ่ะ ช่วงท้ายแล้ว ขอมาพูดถึงโมเมธนัชชาหน่อย โอ้โห ช่วงนี้แรงจริง ไฮพาสโคตรแรงนิก เพราะว่าตอนนี้จ่าฝูงนะครับ แล้วก็ ชนะติดต่อกัน ห้า เกมเข้าไปแล้วนะครับ สิบสาม
อือฮึ
แต้ม หก เกม ชนะ ห้า แพ้ หนึ่ง คือแพ้เกมนะ เปิดสนามเกมเดียว ล่าสุดโมเมธนัชชาเนี่ย กดไป ยี่สิบ แต้ม แล้วก็โมมา top score สามสิบสี่ แต้ม คังโซวี สิบเก้า แต้ม เอ็ม เอ็ม เคแม่งโคตรโหดเลยตอนเนี้ย
อืม
<chuckles> ซึ่งเพิ่งเข้าใจเลยว่าทำไมทางฝั่งไฮพาสแม่งต้องแบบ เร่งขอเจรจากับทางสมาคม แต่อันนี้ผมเข้าใจเองนะนี่นะ ผมว่าทางเกาหลีอะ
ครับ
connection กับสมาคมปึกนะ คุยกันรู้เรื่องอะ
อือฮึ
คือขอแบบเขาขอเลยว่าขอได้ไหมอะไรเงี้ย ซึ่งโมเมก็ไม่ได้อยู่ในแผนอยู่แล้วหลักๆที่เราดูตลอดทั้งปีนะ
แต่โมเมก็มาเป็นตัวซับของพิมพิชยา
ถือว่า ใช่ใช่ ก็เลยมองว่าโหตอนนี้นี่ ดีไม่ดีนี่ไฮพาส แต่มันเพิ่งเพิ่งเริ่มต้นไง
ก็
เพิ่งเริ่ม quarter เอ้ย เพิ่งเริ่มแบบเฟสที่หนึ่งเอง
หกนัดเอง
เออ
อืม
ดูยาวๆอ่ะ ดูยาวๆ แต่ว่าตอนนี้โมเมดังมาก ขึ้นหน้าฟีดเกาหลี
ครับ
คือ คือก่อนหน้านี้ ผมเล่าให้ฟัง ผมตามสื่อเกาหลีทุกวัน คือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีข่าวว่าโมเมจะไม่ได้กลับมาช่วยสาวไทยอ่ะ เกาหลีแม่งไม่เล่นข่าวเลย ไม่รู้แม่งโกรธเหี้ยอะไรแต่ว่าสุดท้ายพอ
อืม
พอ พอเหมือนทางสมาคมบอกว่า อ่ะ เดี๋ยวให้โมเมเล่นเลยเงี้ย วันนี้เล่นข่าวทุกวันเลย ปล่อยภาพโมเมอย่างนั้น โมเมอย่างนี้ คือเกาหลีเนี่ยเอฟเฟกต์
ครับ
เอฟเฟกต์แรงมากเลย ซึ่งผมไม่รู้ว่าญี่ปุ่นเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ ญี่ปุ่นเอฟเฟกต์ ตอนนี้เนี่ย เรื่องของการเรียกตัวก็ยังไม่ค่อยมีข่าวนะ ซึ่ง คิดว่าเขาน่าจะคุยกันแล้ว
คือจริงๆ ผมว่า
นิก นิกบรรยายญี่ปุ่นอยู่อะ
คุยกันหมดไปจบจบไปนานแรกพี่แชมป์เพียงแค่เขายังไม่ได้บอกเราว่าเขาได้คนไหนมาแล้วบ้างแค่นั้นเองผมว่ามันคุยจบไปหมดแล้ว
ใช่ไหม แต่แต่เวียดนามอ่ะเวียดนามเรื่อง
อืม
โฟร์ที เพิ่งจบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองมั้ง
อืม
อืม
แล้วผมว่าเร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 าวางแผนนานแหละเพราะว่าเราเราเล่นในบ้านเราด้วย อืม
อืม ใช่ ใช่
นะฮะ
ก็แสดงความยินดีกับโมเมด้วย ช่วงนี้กำลังแรงนะครับ ก็นำมาเล่าในช่วงปลายคลิปคอนเทนต์ตัวนี้ ให้คุณผู้ชมได้ติดตาม
ฮะ
ก็เป็นข่าวดีๆที่มาเล่าให้ฟัง อันนี้นะครับ อ้างอิงก่อน เรา เราอ้างอิงตามข้อมูลที่มีการเปิดเผยทางวิกิก่อนนะ เดี๋ยวรอ confirm อีกที บอกคุณดิ๊กแบบนี้ เพราะว่าถ้าไล่เรียงตาม ยู สิบหก เนี่ย เขาก็ เขาก็ส่งข้อมูลแบบนี้หมดเลยนะครับเดี๋ยวรอประกาศ
อือฮึ
แต่ว่าไม่น่าพลาดแล้วแหละ ถ้าออกมาขนาดนี้มันน่าจะชัดเจน แต่ว่าเดี๋ยวรอทาง อ่า ฝ่ายจัดเขายืนยัน confirm อีกทีนะครับ สำหรับสาวไทยของเรานั่นเองนะครับนะ และนี่ก็คืออัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับ ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝาก ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้เราทั้งสองคนลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย